ตอนนี้ผมจะเสกบางอย่างกับมาคุสครับเธอมีอุปกรณ์แล้วนะเราทั้งคู่ต้องใช้ลูกโป่งและก็กรรไกร ก่อนอื่นต้องตรวจดูก่อนว่าลูกโป่งนั้นยังสภาพดีไม่มีรูรั่วนะและจากนั้นก็เป่าอากาศแค่นิดหน่อยพอ กำลังดีเลยของเธอล่ะปล่อยลมออกดีมากโชว์ลูกโป่งให้ฉันดูอีกรอบสิดีมากเอาละ ตอนนี้มีรูหรือยัง
มีแล้วฮะ
เอาตอนนี้มีรูแล้วนะ ฉันนี่ใจร้ายจริงถึงทำแบบนั้นกับเธอได้งั้นเธอตัดของฉันบ้างตัดตรงปลายลูกโป่งเลยเอา โอ้โหเธอนี่ละเอียดจริงเลยนะมาคุสตัดรูเล็กนิดเดียวเองฉันยังไม่ละเอียดเท่าเธอเลยนะเนี่ย งั้นเรามาคลิปออกกันอีกนิดเถอะนะอย่างนี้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 นี่ไม่ต้องใช้แล้วนี่ก็ไม่ใช้เราสามารถตัดมันเป็นชิ้นเล็กๆได้เลยนะครับตอนนี้เราแค่ต้องใช้คาถาวิเศษว่าอะไรนะ
1 2 3อ๋อโอ้ย
แล้วลูกโป่งของผมก็เป่าได้ปกติ
โอ้ย
เธออยากทำได้ไหม
ฮะ
โอเค งั้นผมจะบอกเคล็ดลับให้ฟัง นี่คือความลับของลูกโป่งที่ถูกตัดออกเป็นชิ้นๆแต่ก็ยังสามารถเป่าลมได้ครับ ดูสิมาคุส ความจริงแล้วในนี้มีลูกโป่งสองใบซ้อนกันอยู่ขั้นแรก เราต้องดันลูกโป่งลูกในให้ไปด้านข้างเล็กน้อยและก็ดึงลูกนอกออกนะครับ พอเป่าเสร็จก็โชว์ว่าลูกโป่งไม่มีรูคราวนี้ก็มาถึงการตัดแล้วขั้นตอนนี้สำคัญมากคือลูกโป่งอีกลูกต้อง ไม่อยู่ด้านบนดังนั้นต้องระวังตอนใส่เข้าไปให้ม้วนลูกโป่งเล็กน้อยแบบนี้นะครับจากนั้นก็ใส่เข้าไปในลูกแรกอย่างนี้ แล้วคราวนี้ ตัดปลายลูกโป่งออก เก่งมากผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงเห็นไหมเห็นไหมล่ะ ลูกโป่งอีกใบ รูนั้นอาจจะดูเล็กนิดเดียวแต่เราก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นได้ครับเพราะจริงๆแล้วเราจะต้องยัดลูกโป่งลูกที่สองลงไปให้ลึกๆจะได้มองไม่เห็นยังไงล่ะจากนั้นจับมันไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็หยิบกรรไกรขึ้นมาแล้วก็ตัดไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอย่างนี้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 และอย่างนี้แล้วเราก็แอบมองว่าลูกโป่งเราอยู่ไหนยังเหลือที่อีกนิดหน่อยงั้นผมตัดเพิ่มแล้วกันแต่ถ้าจะให้ดีควรตัดให้โค้งๆหน่อยเพราะสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเราจะต้องยกลูกโป่งอันดีให้โผล่ออกมาเล็กน้อย นี่แล้วก็ใช้มือปิดจากนั้นก็ เป่ามัน เป่าลงเข้าไปส่วนลูกที่ตัดไปแล้วก็ให้ซ่อนไว้ข้างหลัง เป่าลมให้ใหญ่เลยครับคนดูจะได้มองไม่เห็นตรงนี้ก็ใช้มือปิดไว้อย่างนี้ยังไง เอาละเสร็จแล้ว แค่นี้ลูกโป่งที่ถูกตัดก็จะคืนสภาพได้อีกครั้ง